สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้พี่พรนะคะ กับแม่
สวัสดีค่ะ
สิพากันลงวัดพี่น้องมื้อนี้บุญข้าวสากนะคะมื้อนี้มีอหย่างในหลายอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้เฮามาทำบุญนะคะ ปีละเทื่อพี่น้องบุญข้าวสากสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะว่าเพิ่นมีอีหยังแหน่นะพี่น้องตามไปค่ะ นี่นะคะ ถึงแล้วในวัดนะคะ พี่น้องเฮา ถึงแล้วค่ะ คนหลายเลยพี่น้อง เขาลงวัดหลายพี่น้องเฮาเต็มเลยนะคะ ว้าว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  อื้อหือ เยอะมาก พี่น้องนะคะ ทำพิธีแล้วพี่น้องนะคะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ยัง วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เอาควรนะครับพระพุทธถวายหลวงพ่อ แล้วก็หลวงพ่ออีกเป็นสองคนได้หลวงพ่อมาหลวงพ่อ พระสงฆ์ ถือพระสงฆ์ท่านผู้ได้ถือพระสงฆ์ถวายหลวงพ่อ แปดพระองค์นะครับ เจ็ดพระองค์ แต่ว่า พระพุทธ หลวงพ่อ ได้สองหมู่ ตรงนี้เชิญท่านตรงนี้ หมู่ที่สอง แล้วก็หมู่เก้าครับ เอาหมู่ที่สี่ผู้ใหญ่บ้านมาได้ไงมา ผู้ใหญ่บ้านสายตรวจ เอา หน่วยเด้อ
ตอนนี้กำลังจับฉลากนะคะพี่น้องว่าเฮาสิถวาย ปู่ หลวงปู่กลุ่มใดแน่นะคะ มีสามหมู่บ้านนะคะ
คือ หมู่เก้า ถวายหลวงพ่อเด้อ
ใส่ใน บาตรหลวงพ่อแม่ ถวาย อันนี้เด้
หลวงพ่อพระครูถือหมู่ 13 นั่นถวาย รองรับ หมู่ 14 ถวายพระสงฆ์ เอาเชิญครับ ตรงนี้เลยครับ ถวายเลย หมู่เก้า หมู่ 13 ถวายหลวงพ่อ หมู่ 14 ถวาย
เริ่มสิถวายหลวงปู่แล้วนะคะ ถวายสังฆทานพี่น้องเฮา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งสองคู่ข่อยไปทางไหน
ทางผู้นี้ละจ้ะ ให้เพิ่นว่างๆ จังหน่อยก่อนจ้า คนหลายโพด ว่างๆ ถวายสังฆทานแป๊บหนึ่งพี่น้องเฮา มาย้ายข้าวสากพี่น้องย้ายข้าวสาก ได้เวลาพี่น้องสิพาพี่น้องไปย้ายข้าวสากนะคะพี่น้องตามไปค่ะ
เขาใหญ่ก็แม่น้ำอยู่เขาหน่อย นะ ไป โอ้ยเกิดผู้ใดก็ยืมก้อนเถอะ เกิดผู้ใดยืมก้อนได้ เออมันใส่ได้ทุกคนนั่นแหละ สบายรักเลย
นี่นะคะพี่น้อง มาย้ายข้าวสากนะคะนี่ทางนี้เพิ่นย้ายแล้วแน่แล้วนะคะพี่น้อง
ยายกันไปหมดเลยตอนนี้นะคะ
พี่พ่อสิย้ายที่กันพี่น้อง
พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนยามข้าวสากนะครับ
คือสองกล้องเลย รถผู้ใดนี่แม่ หัวหักแกที่บ้าน ป้ายแดงที่คือรถผู้ใด
นะคะพี่น้องย้ายแล้วย้ายแล้วนะคะวันนี้ก็สิ รอเพิ่นทำพิธีรอเพิ่น ตีกลองนะคะคันหลวงพ่อเพิ่นตีกลองปึ๊บ พี่น้องเฮาก็สิพากันเก็บเอาข้าวสากนะคะ เก็บเอาข้าวสากที่เฮาย้ายไว้ไป ย้ายแจกจ่ายนำไร่นำนา นำที่นำฐานให้ผีตายแหกให้เจ้าที่เจ้าทานที่อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง แล้วก็ว่าแต่เฮาเอิ้นเพิ่นพี่น้องอยู่ไกลเพิ่นใดเพิ่นก็มาเอานะคะเพิ่นได้ยินคือเก่าว่าแต่เอิ้นชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะนะคะ นี่คือบุญประเพณีบุญข้าวสากพี่น้อง นี่ย้ายไว้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิตีกลองนะคะ ตีกลองแล้วก็สิเก็บเอาข้าวสากเฮากลับ ไปย้ายไว้นำทุ่งนำทานำไร่นำนานะคะ
ไปเก็บเอาคืนเลย เก็บไปแล้วไปบ้านก็จะไปใส่ไร่ใส่นา
บ่ต้องอยู่สูงเด้ยายนั่งเรียนกันกินเล่นบ่
รอเพิ่นตีกลองพี่น้องรอเพิ่นตีกลองเนาะตอนนี้เพิ่นย้ายเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นย้ายกันไปเบิดแล้วเนาะไปเบิ่งทางคุณงามงามพี่น้องเป็นเส้นเป็นสายอยู่ข้าวสากพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ซุปีพี่น้องประเพณีหม้องนี้เนาะ นี่นะคะพี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้นะคะ นี่พี่น้องก็อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเป็น นี่นะคะเพิ่นเก็บตีกลองแล้วพี่น้องบัดนี้เอาล่ะพี่น้องเฮาก็สิเก็บเอาข้าวสากขึ้นเมื่อไปไว้นำไร่นำนาย้ายไว้นำที่นำฐานนะคะ นี่นะคะ เฮาเก็บเอาพี่น้องมาเก็บเอา เก็บเอานะคะ นี่นะคะเก็บเอาข้าวสากแล้วพี่น้องอันนี้คือ เป็นการย้ายข้าวสากเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็เฮาก็สิเอาข้าวสากส่วนนี้นะคะ ไปไว้นำไปย้ายไว้นำทุ่งไร่ทุ่งนา นำที่นำฐานเฮาหม้องใดที่เฮาก็เอิ้นเอาเจ้าที่เจ้าฐานผีตายแหกนะคะ มาเอาบุญข้าวสากมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้นะคะฝากทีมงานก็สิขึ้นไปทำพิธีแล้วนะคะ พี่น้องเฮา หลังจากลงไปย้ายข้าวสากแล้วพี่น้องมาที่นี่ขึ้นมาทำพิธี เพิ่นสิให้พรพี่น้องนะหลวงพ่อเพิ่นสิ สวดมนต์มารับศีลรับพรพี่น้องก็ถือว่า เสร็จพิธีนะคะ จาก บุญข้าวสากปีนี้พี่น้องเฮา นี่วันนี้เฮามาเป็นทีมงานเลยนะคะสาวน้อยเพชรแพงค่ะ
ดีค่ะ
โอ้โหสวยจังเลยนะคะ
กล้องสวย
เกสุภตา
กล้องสวยค่ะ
ก็ น้อง แอมเนาะ
แก้มน้องแก้ม
น้องแก้มวรัญญา
แก้มสกาวเดือน
อ๋อ หลงชื่ออีกแล้วน้องแก้มสกาวเดือนค่ะอันนี้เป็นศิลปินใหม่ของสาวน้อยปีนี้นะคะ
นี่แบบนี้
รับศีลรับพรนะคะพี่น้องรอรับศีลรับพรพอตอนนี้พี่น้องเข้าขึ้นมาพระท่านได้เบิดเนาะ
รอดีใจกันมา
อันนี้พี่น้องเข้าขึ้นมาพระท่านได้เบิด
เราเป็นตา เป็นตาเขา
รับศีลรับพร รับศีลรับพรแต่แล้วก็ถือว่าเสร็จพิธีนะคะของ บุญข้าวสากปีนี้พี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเฮาคลิปหน้าพ้อกันอย่าลืมพี่น้องนะคะติดตามช่องพร ภิรดีลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆสวัสดีค่ะ